ก็รู้สึกต้องขอบคุณ BNI Thailand และขอบคุณ Chapter Fantastic มากๆเลยค่ะ ที่ทำให้ลี่มีประสบการณ์และเติบโตแล้วก็ได้เรียนรู้ในการทำธุรกิจได้มากขึ้นค่ะ ค่ะ ก็ตอนที่เข้ามาปุ๊บก็จังหวะเจอโควิดพอดี ก็เลยรู้สึกว่าตัวเองโชคดีมากที่เข้าจังหวะเข้ามาเนี่ยเอ่อก่อนโควิด ธุรกิจของตัวเองได้รับผลกระทบอย่างสูงนะคะ ก็เป็นจังหวะพอดีตอนนั้นที่ลูกค้ากำลังหาหน้ากากอนามัยอยู่ แล้วพอดีใน chapter เนี่ยก็มีผู้ผลิตหน้ากากอนามัยในตอนนั้น เราก็สามารถเนี่ยเอาหน้ากากอนามัยจากโรงงาน สามารถปล่อยออกสู่ตลาดได้ทันก่อนคู่ค้าคนอื่น ก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีและได้เปรียบในข้อนั้นมากๆค่ะ ขอบคุณ บี เอ็น ไอ ประเทศไทยนะคะ ที่เปิดโอกาสช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ทุกๆท่านนะคะ ในการให้ในการช่วยเหลือกันและกันแบบนี้นะคะ พอเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่ายอดธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเลย สิ่งที่ยั่งยืนมากกว่าเนี่ยกลับกลายเป็นความรู้และความประสบการณ์ และคำชี้แนะจากพี่ๆที่เก่งกว่า หรือมีประสบการณ์มากกว่าที่ให้กับเรานะคะ กลายเป็นความรู้ที่ยั่งยืนมากกว่ายอดธุรกิจที่ที่เราได้รับค่ะ ขอขอบคุณ BNI Thailand มาในณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ